สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เป็นเมนูอาหารที่อร่อยแล้วก็ไม่อ้วนเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นสุกี้โรลค่ะ สุกี้โรลสูตรง่ายๆที่ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างก็กินได้แล้วทำได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้มีอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยผักกาดขาวค่ะ เอามาไว้สำหรับโรลตัวหมูเนาะให้มัน เวลาที่เรากินสุกี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีผักกาดขาวผักบุ้งอะไรพวกนี้เนาะใครอยากใส่ผักบุ้งก็ใส่ได้นะแล้วแต่สะดวกนะคะ มีเห็ดเข็มทอง หมูเด้งนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้น วัตถุดิบมีประมาณนี้จริงๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจเราเลยนะ เวลากินสุกี้แล้วใส่อะไรก็อยากยัดเข้าไปในโรก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเทน้ำร้อนนะคะ ใส่ลงไปในผักกาดขาวที่เราเตรียมไว้ อันนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สาเหตุที่ต้องเทน้ำร้อนลงไป เพราะว่าผักกาดขาวเนี่ยเขาจะมีความกรอบมาก ถ้าหากว่าไม่ได้ผ่านความร้อนเลย ไม่ได้ผ่านน้ำร้อนเลยเนี่ย เวลาเอาไปโรลเนี่ยมันแตกแน่นอนเลยนะคะ อันนี้ก็แช่ในน้ำร้อนเอาไว้สักพักหนึ่งให้เขามีความอ่อนตัวพอที่จะสามารถม้วนได้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาไป พันไปโรลกันนะคะ อันนี้ก็พักไว้สักพักเดียวนะคะ เนี่ยนะคะพอเราแช่มาแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีความอ่อนตัวลงแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้เนี่ย เราสามารถม้วนเขาได้แบบที่เขาไม่หัก เพราะว่าความกรอบนะคะ เราก็เอาเขาไปเทน้ำออกได้เลย สะเด็ดน้ำแล้วก็เดี๋ยวเอามาโรลกันได้เลยค่ะ วิธีการม้วนนะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะม้วนอะไรยังไง อยากใส่อะไรก่อนหลังก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเราก็จะใส่เป็น เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็เป็นวุ้นเส้นนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เรานะ แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ หมูที่เราใช้วันนี้เป็นหมูเด้งเนาะเพื่อนๆเนาะ มันเข้ากันได้ดีกับสุกี้โรลนะคะ โอเค แล้วเราก็แต่งทรงเขานิดนึง จากนั้นเราก็โรลได้เลย ก็คือม้วนเขาได้เลย แล้วแต่เราอะว่าจะม้วนออกมาแบบอ้วนผอมแค่ไหนนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลย เนี่ยนะคะ ม้วนเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ใครจะเอาต้นหอมอะไปผ่านน้ำร้อนแล้วก็เอามาผูกก็ได้ หรือว่าไม่ต้องผูกก็ได้นะคะ เวลาเอาไปนึ่งอะเราก็วางลงไปบนภาชนะแบบนี้ให้เขาทับกันเอาไว้อะเนาะ แล้วก็ไปนึ่งมันก็จะอยู่ทรงอยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่เราสะดวกได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ห่อตัวสุกี้โรลของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปนึ่งกันได้เลยค่ะ เราจะเอาเขามานึ่งนะคะเพื่อนๆนึ่งนึ่งด้วยไฟกลางเนาะ น้ำเดือดๆเราก็ใส่ลงไปนึ่งได้เลย ระยะเวลาในการนึ่งเนี่ยมันแล้วแต่ขนาดของชิ้นด้วยนะคะ อย่างชิ้นของเราประมาณนี้เราก็จะนึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นาที สิบถึงสิบสอง ถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้เราก็ลองกะเอาดูบางคนชิ้นใหญ่มากก็ต้องใช้เวลานึ่งนานหน่อยนะ อันนี้ก็นึ่งจนกว่าเขาจะสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ พอเรานึ่งจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็กินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ แบบนี้ราดลงไปเลย ถ้าใครลดน้ำหนักเนี่ยก็ต้องลดน้ำจิ้มหน่อยนะ ด้วยความที่หมูเด้งอ่ะเขาเป็นอะไรที่แบบปรุงรสชาติอยู่แล้วนะคะ ก็ต่อให้ไม่มีน้ำจิ้มก็อร่อย แต่ด้วยความเป็นสุกี้โรอะเนาะ ก็ควรจะมีบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของสุกี้โรของเราในวันนี้นะคะ อร่อยมาก ทำง่ายด้วยวัตถุดิบไม่กี่อย่าง แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรือว่าขั้นตอนอะไรที่มันเยอะแยะนะคะ ก็จะได้เมนูนี้อิ่มท้องด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอ้วนด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มนะคะ แต่ว่าบางทีก็อาจจะเลทไปถึงสองทุ่มสามทุ่มบ้าง แต่ว่าก็พยายามลงทุกวันนะคะ ด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้าง มีภารกิจเยอะนิดนึงนะ ก็เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ จะพยายามทำคลิปลงอยู่ตลอดนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ